ตอนนี้ก็ด่างที่สามเนาะทุกคนเนาะนี่ บ่ทันใดก็ บ่ทันไปหอดสายแล้ว
ยังทันคงจ้ะ
สี่ห้าโตแล้วทุกคน มองมองห้าเซนคือเก่าเนาะ ห้าเซนคือเก่าเพิ่นมองห้าเซนเพิ่นสองด่างเนาะ สิบเซนด่างหนึ่ง นี่ อุดละคักเลยทุกคน บาทเดียวอยู่พี่พี่ สองโตอยู่พี่
จ้า
สามบ่ ผู้ผู้ผู้แตกสวดอยู่ นี่มองเดียวเลยสี่โตเลยพี่น้องสี่แต้ม ป้าโถ นี่ เห็นบ่ แดด สิได้แดด ป้ามือนี้เพิ่นว่าในประวัติศาสตร์เลย บ่เคยถือหลายปานนี้เพิ่นว่ามื้อนี้มาหลายเพิ่นว่า เด้ สิเต็มเหือแล้วทุกคน <laughs> สิเต็มเหือแล้ว
อาจารย์สิปะเกี่ยวข้าวแล้ว จานจานมาเบิ่งมองเลยจาน
เอิ้นแน่
จานเอ้ย มาเบิ่งมองเด้อ
ยอดสุดยอด จะ เตียนลายสไตล์ลายสไตล์นี่บ่ได้เคยมาทางพี่เด้อ นี่เตียงทองมาก่อนนั่นนี่
อืม
ทุกคน ทีมงานแหละ หลายเทื่อแล้วเพิ่นให้ไปทุกคน ถ่ายคลิปให้แน่นะว่าคอยใส่มองสามสี่ด่างอยู่ บ่ค่อยได้ไปมื้อนี้มีโอกาสทุกคน เลยไปกินนี่กินเป็ดอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเด้อกินเป็ด นี่ ยังบ่เครื่องเลยทุกคนนี่ ปลามองห้าเซนก็คิดเอาโลดทุกคนเลย ว่ามันสิใหญ่ส่ำใด ยามเดือนสิบเอ็ดซ้ำ มัน ปลาธรรมชาติ ปลา ปลาหยังเลย
ปลาปลากวาง
ปลาปาก
ปลา
ปลานี่มันหลายชนิดเนาะจักปลาหยังแน่นี่
สารพัด
ปลา เป็นห้วยแล้วนี่เขาไป เขาเอิ้นว่าห้วยเสวัน เป็นห้วยทุกคน
เป็นห้วยตั้งชีวันนั่นแหละ
เซวันบ่ เซน้อยบ่เซมันแบ่งออกมาเซสังซอยเนาะ ก็เข้าไปลึกเติบนี่นะ น้ำมันขึ้น ถึงอันนั้นเพิ่นก็ใส่ประจำเนาะ นี่เซียนป่าเลยนี่ ที่ถ่ายนี่มันแม่นธรรมดาแล้วเพิ่นอาชีพเพิ่นทุกคน มันก็ใส่หมองเนี่ย ยามแล้งบ่ว่ายาม ตลอดนะ แช่ไว้เลยมอง <laughs> เพิ่นแช่เย็นไว้ มองเพิ่น มองห้าเซนมองสิบเซนเนาะ อื้อปลากาเฮ้ย โอ้ลูกมัน
เรียกประเภท
ปลากาก็มีเด้อบัดนี้
ประเภทประเภท
ปลาเพี้ย
ปากกาได้ยังดำก็ว่าปากกาได้
<laughs> ปลาเพี้ยเนาะ ลูกมัน
มันแม่
อันนี้ปลากินหญ้าทุกคน ตาย สุดยอดสุดยอด เบิ่งเอาทุกคนเต็มเลยเหือนี่ เห็นบ่ขาวจ้าเลย โอ้ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มี ถึก ประมาณมองตัวนี้ก็เกือบสาวละ จนไม่ได้นับแล้วมันถือหลายแล้วมานับเลย ดีใจ กลางๆนี่บ่ปานใดทุกคนอ่ะ ขนาดกลางเลยนี่ยังมีอีกนี่ ปลาสะอีนี่ ปลาสะอีก็มีนะทุกคนเด้อ มันมาแต่คลองนี่เพราะว่าเซตัวนี้มันแบ่งมาจากน้ำคลองเนาะ ปีนี้นะถือว่าหลายปลา หลายชนิด หลายประเภท แต่ว่าบ่ถือแต่ปลากดทุกคน ว่านี้ได้อยู่ปลากด มื้อนี้บ่อยากปานใดปลากด จักปลายังเป็นปลายังนี่
ปลาหางแดง
ปลาหางแดง
หางมันแดงปลาหางแดง
ปลาปากกวางก็มี
ปลาพิโกะยังมี
ปลาขี้โก้ ต่อไปจะเป็นปลาขี้เกียม โอ้สุดยอดสุดยอดทุกคน มานได้มื้อนี้นะโอ้ไปบ่เสียเที่ยวมื้อนี้ถือว่า โชคดี เพิ่นให้ถ่ายคลิปนั่นแหละเพิ่นจึงถือให้ ย่านท่านผู้ชมและท่านผู้สั่งว่าโอ้ยขี้โม้อีกนี่บ่ได้ขี้โม้นะนี่เรื่องจริงนี่นี่ตากแดดเปรี้ยงๆนี่ถ่ายนี่ นั่น ปลาปลากินหญ้า ตัวงามๆทุกคน ตัวงามๆไผว่าอยู่บ้านนอกมัน บ่มีความสุขนี่แหละความสุข